สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะเข้าสู่ Shop Channel ในชั่วโมงนี้ทักทายกันกับแคนมุกพระภารชากิระเจริญกุลค่ะสำหรับวันนี้นะคะหลายๆท่านทราบเป็นอย่างดีว่าราคาทองดีดตัวขึ้นตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาจนถึงล่าสุดวันนี้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองคุณผู้ชมค่ะตอนนี้บาทละ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทแล้วนะแต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมอิตาลีโกของเรามาพร้อมกับราคาสุดพิเศษและเป็นลวดลายที่สวยมากๆทอจากเครื่องจักรอิตาลีแต่จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามชมภาพตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ เจ็ดหกเจ็ดค่ะกับราคาพิเศษเส้นละ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทสำหรับตัว white gold เหลือหนึ่งเส้นสุดท้ายค่ะและอีกหนึ่ง item ของเรา item นี้ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆแต่มีจำนวนจำกัดมากๆนะคะเปิดตัวชั่วโมงนี้ด้วยกับสร้อยข้อมือทอง สิบแปด เค แบบสามกษัตริย์ค่ะเป็นลายแฟนซีลักบี้รหัสสินค้าหนึ่งสามห้าเจ็ดหกแปดราคาพิเศษเส้นละ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเรามีหกเส้นเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหลากหลาย item ในชั่วโมงที่นี้ที่บอกได้เลยว่ามาพร้อมกับราคาสุดพิเศษนะคะคุณผู้ชมแน่นอนว่าชั่วโมงดีๆชั่วโมงสุดพิเศษแบบนี้ก็อยู่คนเดียวไม่ได้แขกรับเชิญคนพิเศษท่านนี้ของเราที่สรรหาสิ่งดีๆที่มามอบให้ในราคาสวนกระแสทองขึ้นต้อนรับกันเลยสวัสดีคุณแนนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมุกค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะแนนนะคะจากตัวแทนอิตาลีโกนะคะก็นำสร้อยคอราคาพิเศษนะคะส่วนกระแสราคาทองวันนี้ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย มาฝากคุณผู้ชมนะคะรับรองว่าคุณผู้ชมที่ช็อปวันนี้นะคะคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ได้ทองลายสวยๆที่เพิ่งนำเข้ามาเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะเริ่มกันตั้งแต่ item แรกสวยตั้งแต่ item แรกแล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วยหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะเส้นแรกของเรานะคะเป็นงาน white gold เป็นงานทองขาว สิบแปด เค ไม่ได้ชุบนะเป็นสร้อยทอง สิบแปด เค เลยนะคะเป็นลายลูกปัดทรง
คะด้วยจี้ใดๆเนี่ยสร้อยเส้นนี้ก็เด่นสามารถใส่ออกงานได้นะคะใส่กับชุดนะคะเดี๋ยวเรามาดูลุคของน้องนางแบบกันนะคะก็คือของน้องนางแบบเนี่ยก็จะเป็นแบบลุคนะคะชุดราตรีสวยๆเลยกับสร้อยคอนะคะที่ไม่ได้ประดับประดาจี้ใดๆนะคะ
คือเอาง่ายๆอ่ะของจริงสวยกว่าที่เราเห็นในทีวีเนาะ
ใช่ค่ะ
เวลาเรามองไปที่น้องนางแบบตรงเนี้ยด้วยตาเปล่าของเราเนี่ยกับมองผ่านจอทีวีอ่ะของจริงวิ้งกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นชัดกว่าในการตัดลายในเรื่องของความสวยงามเหมือนสร้อยเพชรจริง
ใช
และที่สำคัญม่องในระยะนี้เหมือนเป็นสร้อยสองสามกษัตริย์ด้วยซ้ำไปด้วยสีที่สะท้อนออกมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีความเหลื่อมๆความเป็นประกายทองประกายเพชรนะคะแล้วก็มันวิ้งมากค่ะเส้นนี้คุณผู้ชมที่ชอบความเงาความวิ้งนะคะออชอบเอ่อใส่ไปแล้วโดดเด่นนะคะ
ค่ะ
เรียบๆแต่ว่าเรียบหรูนะคะดูแพงนะคะก็เส้นนี้เลยค่ะ
ค่ะ เส้นนี้เลยคุณผู้ชมแล้วก็ราคาพิเศษด้วยวันนี้ผ่อนได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมศูนย์เปอร์เซ็นต์นานหกเดือนนะคะเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม บาทกับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการและ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสิบเดือนกับบัตรกรุงศรีตกเดือนละเก้าร้อยยี่สิบแต่ทีนี้ต้องบอกว่าวันนี้มีส่วนลดพิเศษอยู่หน้าจอทีวีของคุณด้วยนะคะยิ่งถ้าช็อปผ่านทางไลน์ยิ่งได้รับส่วนลดสุดพิเศษที่เรียกได้เลยว่าเยอะมาก
เยอะมากใช่
แม้ว่าลดแล้วก็ยังผ่อนได้
ค่ะ
แม้ว่าผ่อนแล้วก็ยังส่งฟรี
ใช่
อ่าราคาดีแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะฝากช้อปปิ้งกันด้วยกับอิตาลีโกในชั่วโมงนี้ต่อเนื่องมาค่ะกับอีกหนึ่ง
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
item นะคะคุณผู้ชมคราวนี้ก็เรียกได้ว่าใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะความยาวของเขาอยู่ที่
ค่ะ
สี่สิบห้า เซนเขาเป็นสร้อยคอทองขาวเป็น
ค่ะ
white gold เหมือนกัน สิบแปด เค เป็นอีกหนึ่งลายค่ะเป็นการ
ติให้เหลี่ยมมุมให้ volume ที่ดูเส้นใหญ่เส้นหนาและมีความหรูหราในตัวเขาด้วยนะคะเพราะว่ามีการเจียระไน diamond cut ที่ตัวสร้อยทุกอณูสามร้อยหกสิบองศาเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสวยมากๆสำหรับเส้นนี้อยากให้ช้อปปิ้งมากเส้นนี้เป็นเส้นหนึ่งที่คุณควรมีอะค่ะคุณผู้ชมมาในราคาดีแบบนี้คุณผู้หญิงใส่ได้คุณผู้ชายใส่สวยน้องๆก็ใส่ได้
ค่ะ
หกพันห้าร้อย บาทมีส่วนลดสุดพิเศษให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะสังเกตได้เลยด้านล่างด้านล่างหน้าจอมือถือด้านล่างหน้าจอทีวีของคุณส่วนลดดีๆนะคะมีมอบให้รวมไปถึงผ่อนชำระได้ค่ะทั้ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานหกเดือนกับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการซึ่งมากมายหรือศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสิบเดือนกับบัตรกรุงศรีนะคะและยังไม่พอส่งฟรีด้วยถึงหน้าบ้านคุณเลยในชั่วโมงนี้มั่นใจได้เลยกับอิตาลีโกนะคะคุณผู้ชมค่ะราคาดีอย่างแน่นอนและก็ลวดลายแบบนี้บ้านเราไม่มี
ค่ะ ค่ะ ไม่มีใช่ค่ะเพราะว่าของบ้านเราเนี่ยเราไม่มีเครื่องจักรที่เป็นไฮเทคโนโลยีขนาดนี้นะคะแล้วก็อิตาลีเนี่ยเขาได้ขึ้นชื่อในเรื่องของการผลิตทอง สิบแปด เค นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องจักรของเขาเนี่ยมีมูลค่าสูงมากซึ่งประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีผู้ใดลงทุนนะคะเพราะว่าใช้ทุนสูงนะคะเครื่องต่อเครื่องเนี่ยหลักสิบล้านนะคะมูลค่ารวมทั้งหมดเนี่ยเป็นร้อยล้านนะคะกว่าจะผลิตสร้อยหนึ่งเส้นได้ค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วเขาก็ต้องใช้วิศวกรที่มีความชำนาญด้วยนะคะในการควบคุมเครื่องจักรในการทอในการผลิตแต่ละล็อตแต่ละครั้งและที่สำคัญในแต่ละลายอ่ะเขาผลิตออกมาเป็นจำนวนจำกัดแล้วก็จะมีแบบซัพพลายเออร์เข้าไปจองเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะในแต่ละเจ้าอ่ะก็จะต้องแบ่งกันซึ่งได้ไปไม่เยอะคุณผู้ชม
ค่ะ
และโดยปกติแล้วอ่ะถ้าไม่ใช่ Shop Channel ราคาสูงกว่านี้แน่นอนเพราะต้องตามกระแสทองตลอดแต่ของเราอ่ะเนื่องด้วยราคาตกลงมาแล้วไม่ว่าทองจะดีดขึ้นไปเท่าไหร่ก็ตามก็ต้องเป็นตามคุณผู้ชมอย่างแรกคุณจะได้ลวดลายของทองที่ไม่เหมือนใครน้ำหนักทองเต็มเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอนและอย่างที่สองคุณผู้ชมค่ะคุณจะได้ราคาพิเศษไม่เหมือนใครใส่ไปไม่ซ้ำเพราะมีจำนวนจำกัดเนี่ยเวลาที่เรามองจากจากมุมเนี้ยที่เราเห็นน้องนางแบบใส่อะที่ไม่ได้มองผ่านจอทีวีมันสวยมากนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ มันวิ้งมันวิ้งมันมีความแบบว่าเหมือนกับสร้อยประดับด้วยเพชรอะค่ะ
อ๋อ อือหือ
เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมี บอลที่เป็นห้าบอลใช่ไหมคะที่เหมือนลูกคิดอะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ประดับเรียงแล้วก็ขั้นด้วยบอลที่เป็นลูกคิดเนี่ยอีกหนึ่งลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเราใส่สร้อยที่มันมีเม็ดของตัวเพชรเนี่ยเรียงร้อยตลอดทั้งเส้น
อือฮึ อือฮึ
มันทำให้เกิดความวิ้งความเงาที่สวยงามนะคะ ส่วนตัวโซ่อะค่ะเขาก็มีการเจีย diamond cut ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะวิ้งแต่ตัวที่เป็นบอลมันจะให้ความแบบเป็นเพชรมากกว่า
ใช่ตรงตรงบริเวณที่เป็นเป็นบอลลูกคิดอ่ะมันจะเหมือนประมาณเพชรประมาณเกือบเกือบสิบตังแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดอ่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรียงร้อยอยู่ในสร้อยเส้นนี้ทำให้เป็นเหมือนสร้อยไวโกแบบฝังเพชรมาราคาพิเศษตอนนี้เหลือเส้นเดียวค่ะหนึ่งเส้นสุดท้ายในราคา
ค่ะ ใช่
หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะจะไม่มาแล้วนะลายนี้
เส้น เส้นนี้พลาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเหลือแค่สองเส้นเท่านั้นนะคะที่นำเข้ามานะคะอ้าวเหลือแค่หนึ่งเส้น <laughs> หนึ่งเส้นแล้วนะคะนะคะ
ค่ะ ค่ะ เส้นเดียว เส้นเดียวแล้วอ่านะคะ
ตอนนี้นะคะ ใครได้ไปก็คือเป็นสองเส้นผู้โชคดีค่ะ
ถูกต้องค่ะฝากรีบช้อปปิ้งเลยราคาทองวันนี้มีเปอร์เซนต์ว่าจะดีดขึ้นอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็น่ารักเขาเหมือนจับมือกับน้ำมันทองขึ้นน้ำมันขึ้น
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
เออแล้วไม่ค่อยจะลงเลยยิ่งทองไม่แทบไม่ลงเลยอ่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ลงลงมาแวบนึงยังแต่งตัวออกไปซื้อไม่ทันเลยขึ้นอีกแล้ว
ใช่
<laughs>
<laughs> แต่ว่ามาช็อปกับทางช่องดีนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยได้ราคาที่เป็นราคาเก่าด้วย
ค่ะ ใช่
นะคะ แล้วก็แถมยังไม่ต้องไปเหมือนกับว่าวิ่งไปซื้อด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะคะ
อ่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งราคาตายตัวค่ะ
ค่ะ
ไม่มีปรับขึ้นนะคะ เพราะว่าทองเนี่ยเวลาเขาปรับขึ้นเขาปรับขึ้นเอ่อเป็นชั่วโมงเป็น real time นะคะ
อือหือ อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราไปหน้าร้านนะเมื่อไหร่นั่นแหละก็คือราคานั้นเลย แต่กับทางช่องเนี่ยราคานี้ก็คือราคานี้นะคะเมื่อ
ใช่
สามสี่ เดือนแหละที่แล้วก็ราคานี้เลยค่ะ
อ่าอย่างอื่นอาจจะปรับขึ้นเนี่ยเป็นแบบไม่กี่บาทไม่ถึงสิบบาทปรับขึ้นเนี่ยเป็นสตางค์แต่ทองปรับที่ห้าร้อยบาท
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมฝากค่ะสำหรับเส้นนี้นะคะกับราคาทองในวันนี้เลยนะคะอัปเดตล่าสุดนะชั่วโมงนี้เนาะ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท
เอ่อเมื่อกี้นายบอกสามเส้นใช่ไหมมันจะเป็นสองเส้นนะคะคุณผู้ชมเป็นทองสองเส้นมาพันเกลียวกัน
อือหือ
นะคะ อันนี้ประจำสับสนกับอีกลวดลายหนึ่ง
<laughs>
<laughs> จะเป็นทองสองเส้นนะคะคุณผู้ชมในการพันเกลียวกัน ก็จะได้ลุกความฟูความหนา ตัวเกลียวคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวว่ามันจะคายนะคะ เพราะว่าเกลียวเนี้ยมันมีการเลเซอร์
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมไม่เห็นรอยเลเซอร์ใดๆค่ะ
อืม
แล้วการ
ไม่มีรอยต่อ
ใช่ค่ะเอ่อ smooth smooth กับผิวไม่บาดผิวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะแบบว่ากินขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ไม่เป็นนะคะ แล้วก็ลวดลายเขาจะมีแบบว่าตัวถังเบียร์ค่ะ
ค่ะ
เขาจะหมุนได้ขยับได้
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเคลื่อนไหวอะค่ะ มันยิ่งจะทำให้สร้อยเส้นนี้มันรับแสงได้เยอะ แล้วก็ความเป็นประกายมันแบบว่า สวยงามอย่างน้องนางแบบใส่เนี่ยเป็น yellow gold ก็ได้เป็นลุคสร้อยทองเหมือนมีเพชรประดับนะคะ ตามตัวถังเบียร์เลยนะคะ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะจริงๆอ่ะอยากให้ซื้อไปกับสร้อยกุชชี่อ่ะกับสร้อยข้อมือจริงๆอ่ะของจริง
อ่าใช่ค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมมาเห็นของจริงเนาะ
อ่ามันเงาวิงมากใช่ค่ะมันจะมีความเป็นประกายเพชรค่อนข้างเยอะนะคะ
ของจริงมันเหมือนสร้อยเพชรเนาะ อ๋อ
เนี่ยอย่างอย่าง yellow gold จะเห็นจะเห็นเยอะกว่า
ใช่
เพราะว่ามันเป็นสีของความเป็นทองอะนะคะ แต่ white gold เนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าแสงในสตูเนี่ยค่อนข้างแบบ
มันขาวเหมือนกันไง
อ่า ใช่
อ่ามันขาวเหมือนกันเลยประกายมันเลยกลืนกัน
ค่ะ มันก็เลย ใช่แต่จริงๆ คือมันจะออกวิ้งเลยค่ะคุณผู้ชมมีความเป็นประกายเพชรมากๆ เหมือนใส่สร้อยข้อมือเพชรคุณผู้ชมที่ได้ไปเนี่ยคือจะบอกเลยว่าไม่รับรองว่าถูกใจนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปแบบว่าช็อปสร้อยเพชรราคาแพงๆค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากช้อปปิ้งไว้สินค้าดีราคาพิเศษนะคะหลายๆท่านถามหาถามหามากับอีกหนึ่ง item ของเราซึ่งตอนนี้จำนวนลดลงเรื่อยๆเลยคุณผู้ชมค่ะซึ่งอย่างที่มุกบอกไปว่าราคาดีมากๆ
เบามาก <chuckles>
เพราะว่าหกพันห้าร้อย
ใช่ค่ะ
หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับเส้นนี้ยาว สี่สิบห้า เซน
ค่ะ
แล้วเส้นค่อนข้างใหญ่แล้วเขามีความเป็นยูนิเซ็กที่ดูเรียบร้อยบางครั้งอ่ะเวลาเราใส่เลสบางทีใส่เลสข้อมือเวลามาทำงานรู้สึกเอ๊ะทำไมเลสมันดูไม่สุภาพ
ใช่ ค่ะ อ่าค่ะ
อ่ะแต่ถ้าเป็นเส้นเนี้ยสามารถใส่ได้เลยสบายเลย
ใช่ เส้นนี้แบบว่าคุณผู้ชมนะคะ ลุคแบบ go inter มากนะคะ คือเป็นลวดลายที่แบบว่าให้ความสวยงามหน้ากว้างเหมือนเลสแต่มีความอ่อนช้อยเหมือนความเป็น
ค่ะ แป๊บเดียวตอนนี้เหลือห้าแล้วไปไวนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วค่ะชั่วโมงนี้ใครที่ชื่นชอบและถูกใจมุกบอกเลยต้องช็อปของจริงมันสวยกว่าที่เราเห็นในทีวีจริงๆเนาะ
เหลือห้าราคา ค่ะ ใช่ค่ะเนี่ยเพราะว่าตัว white gold อะค่ะมันจะวิ้งเหมือนเหมือนแบบว่าเพชรเลยอะค่ะแล้วพอเป็นตัวสร้อยที่เป็น
อืมอืมเหมือนเพชร
pink gold อะน้องนางแบบเห็นไหมคะดูผิวดูขาวอมชมพู
อ่า
ผิวจะดูขาวอมชมพูขึ้นมาเลยเพราะว่า pink gold อะค่ะมันจะนำให้ผิวเราดูชมพูขึ้นดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะแล้วก็เวลาสวมใส่พอเข้ากับ
ขับเฉด
white gold เข้าไปเนี่ยคือสวยมากเนี่ยคุณผู้ชมเห็นเห็นผ่านกล้องเนาะตัว white gold อะวิ้งมากเลยนะคะแล้วก็คือมันเข้ากับผิวคนไทยบ้านเราเนาะไม่ว่าจะแบบว่าคน่ผิวน้ำผึ้งนะคะใส่
ค่ะ ใช
white gold เอ่อ pink gold ตัวนี้ก็สวยนะคะแล้วแบบมีจำนวนน้อยมากคุณผู้ชม
มุกว่าความ สิบแปด เค อ่ะพอเป็นความ สิบแปด เค อ่ะไม่ว่าจะเป็น white gold yellow gold หรือ pink gold อ่ะมันเข้ากับผิวคนไทยจริงๆ
เข้ากับใช่
นะคะคุณผู้ชมไม่ว่าคุณจะขาวมากหรือผิวแทนคือได้หมดใส่และขับเฉดฝากไว้ค่ะคุณผู้ชมเส้นนี้เหลือสี่เส้นละ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้โห
สี่เส้นสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะสองกษัตริย์ไม่ผิดหวัง
น่าจะหมดภายในโชว์
ถ้าเป็นบ้านเราก็ต้องเงินกับนาคนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้เป็นเยลอ่าเป็น
ค่ะ
white gold กับ pink gold นะคะ
white gold กับ pink gold ใช่ค่ะ
ขออนุญาตอีกเส้นอีกเส้นอ่า เส้นนี้คือแบบใหญ่มาก
ข้อมือ ใช่ค่ะ ข้อมือนี้นะคะ ก็คุณผู้ชมพลาดไม่ได้ เอาไปใส่กับสร้อยคอนี้เลยค่ะ
อืม
เพราะว่าเส้นนี้เขามี
ได้เลย
pink gold กับ white gold ด้วย แล้วก็มี yellow gold แถมมาด้วยนะคะเป็นสามกษัตริย์เลยค่ะคุณผู้ชม
อืม
และได้ความหรูหราสวยงามเป็นงานแฟนซีนะคะ คืองานปกติเนี่ยต้องเป็นงานสั่งร้อยนะคะ แต่วันนี้อิตาลีโกนำเข้านะคะ จากต่างประเทศมาให้คุณผู้ชมได้ช็อปนะคะ ความยาว สิบแปด เซนค่ะ คุณผู้หญิงที่มีข้อมืออวบก็ใส่ได้ เป็นการประดับประดานะคะ ตัว yellow gold เนี่ยเป็นบอลลักษณะทรงลักบี้นะคะ กับทรงกลมนะคะ แล้วก็ white gold pink gold แล้วก็ yellow gold เป็นบอลเล็กอีกค่ะ เอามาคั่นนะคะ มีการเจียระไนจิกเหลี่ยมเพชร สามร้อยหกสิบ องศาของตัวบอลและลักบี้ลูกใหญ่นะคะ ส่วนบอลลูกเล็กเนี่ยเป็นการเอ่อเจียแบบ moon cut ค่ะ การเจียแบบ moon cut ก็คือการเจียแบบเสี้ยวพระจันทร์ค่ะคุณผู้ชม
อ่าฮะ
เหมือนก้นหอยอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวบอลเนี่ยขยับเขยื้อนนะคะ ไม่ได้แบบว่า fix ตายตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเล่นแบบ
อือฮึ คือสวยเลยคุณผู้ชม
งานละเอียด
สวยเลยงานดีงานละเอียดงานเส้นใหญ่นะคะคุณผู้ชมค่ะสามกษัตริย์แบบทองหมดสามกษัตริย์ไม่ใช่เงินทองนาคสามกษัตริย์เป็น
ค่ะ น้ำหนักเยอะ
yellow gold white gold pink gold นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทใหญ่เท่าทองหนึ่งบาท
ใช่ค่ะ
เท่าทองหนึ่งบาทถ้าตันน่าจะสองบาทด้วย
อุ๊ย อันเนี้ยน่าจะแบบว่าถ้าหมูอย่างเงี้ยสอง
สองบาท ตันเนาะ
สองสามบาท เพราะว่าบอลนะคะ บอลต้องบอกว่าบอลทุกลูกนะคะ คุณผู้ชมเป็นการฉีดขึ้นรูป เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่งานกวงประกบนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการฉีดขึ้นรูปเนี่ย เราจะไม่เห็นในเรื่องของรอยเลเซอร์ รอยประกบใดๆเลยนะคะ เพราะเป็นงานที่แบบฉีดขึ้นรูปมาเป็นบอลตัวนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักบี้หรือบอลกลม
ค่ะ อือหือ
นะคะ อันนี้มันก็เลยช่วยในเรื่องของความแข็งแรงด้วย และความเป็นประกายความวิ้งมันก็เลยจะสวยงามนะคะ ไม่มีแบบว่าสะดุดที่รอยเชื่อมนะคะ รอยต่อเหมือนงานไทยบ้านเรา และข้อมือเราเราให้ความยาวเยอะนะคะ
อือหือ
สิบแปด เซน
ค่ะ
นะคะ คุณผู้หญิงที่แบบมีเนื้อข้อมือแขนอวบอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้หมดนะคะ ถ้าเกิดคนข้อมือเล็กๆก็ใส่หลวมๆน่ารักน่ารักคู่กับกำไลข้อมืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
อือหือ
เอาไปแมทคู่ได้ค่ะ
อืมจริงๆใส่หลายๆเส้นก็ได้ในส่วนตัวมุกนะใส่หลายๆเส้นก็ได้หรือคุณอาจจะเอาไป่ใส่รวมกับอะไรอะนาฬิกา
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
เรือนหรูของคุณก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะเขาอย่างแรกเขาไม่บาดอย่างที่สองลายเขาไม่กินขนอันนี้ของคุณแนนส่วนตัวนะคะคุณผู้ชม
ใช่ ค่ะอันนี้เอามาให้แบบ
ทีมงานอย่าเก็บนะของคุณแนนเขาส่วนตัวนะอันนี้
<laughs> อันนี้เอามาให้แบบเทียบว่าเนี่ยวันนี้เรามีสร้อยข้อมือมาฝากสาม
เนี่ย
สามเส้นสามารถใส่ร่วมกันได้หมดนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมน่ารักมากแล้วก็สวยงามมากนะคะ ยิ่งเป็น yellow gold คู่กับสามกษัตริย์ยิ่งสวยเลยให้ความหรูหราเลย่นะคะ
ใช คือความจริงเนี่ยใส่แบบนี้ได้เลยใส่แบบนี้อันนี้สองหมื่นหนึ่งเนาะอันนี้สองหมื่นหนึ่งอันนี้สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
ใช่ ค่ะสองหมื่นหนึ่ง
บาทคือความจริงอ่ะคุณผู้ชมถ้าพร้อมอ่ะเป็นมุกนะสองเส้นนี้ก่อนสองเส้นนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะใส่ด้วยกันได้เนาะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ อยากได้ความเป็นประกายเพชรนะคะ
อ่าถูกต้อง
ก็เป็นไวโกนะคะ
ทีนี้อีกเส้นคือแบบแตะแตะตาต้องใจ
อืม
มากๆ หลายๆท่านถามหาแล้วถามหาอีกก็คือคุณนานก่อนเดี๋ยวเขาเอาเก็บไป
จะหมด จะหมดแล้วนะคะตอนนี้
ใช่จะหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
เส้นนี้นะคะสวยระยิบระยับมากๆใส่ง่ายด้วยเส้นใหญ่คุณผู้ชมเขามีความเป็นเลสแต่เป็นเลสที่มีความเรียบร้อยเป็นเลสที่เป็น
ค่ะ
white gold และเป็นเลสที่
ค่ะ
สิบแปด เค นะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ชุบนะ
ค่ะ
ราคา หกพันห้าร้อย อย่างกับแบบ silver sterling ชุบอะ
ใช่ และการถักสานของเขาก็มีลูกเล่นด้วยนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นลักษณะข้าวหลามตัดเนาะแต่พอเวลาขยับบางทีข้าวหลามตัดตัวนี้มันจะขยายยืดออกมา ก็จะเป็นแบบข้าวหลามตัดเล็ก ๆ อีกมันเป็นลูกเล่นนะคะทำให้สร้อยเนี่ยมีความหน้ากว้างมากขึ้น
ค่ะ อือหือ
นะคะ เส้นนี้คุณผู้ชายก็ใส่ได้ คุณผู้หญิงก็ใส่ได้ เด็กๆก็ใส่ได้ เพราะว่าราคาเบาๆ
ถูก
สบายกระเป๋าใส่ติดคอได้เลยนะคะ
อารมณ์กลัวน้องซนหน่อยอ่าถ้าแบบอืมไม่ต้องกลัวขาดคุณผู้ชมอาจจะอยากให้น้องใส่แบบว่าวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังอะไรที่เราสบายใจแล้วแต่ความมูของแต่ละท่าน
อ่าใช่ไม่ต้องกลัวขาด ใช่ ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมขาก็สามารถเอาใส่กับสร้อยเส้นนี้ได้บางทีน้องตั้งแต่สามขวบขึ้นไปน้องเขาจะค่อนข้างแก่นแก้วนิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะ อ่าแล้วก็สามารถใส่ไปโรงเรียนได้เพราะว่ามันเป็นสีที่เป็นแบบว่าสีขาวเนาะเป็นทองขาวนะคะ
อ่า ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมสี่นาทีสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าเส้นนี้เหลือแค่สี่เส้นสุดท้ายเท่านั้นนะคะ
หมดแล้วหมดเลย อือหือ
แล้วก็ราคาในวันนี้นะคะ คือคุณผู้ชมต้องบอกกระซิบบอกว่าราคาทองเนี่ยมีโอกาสปรับสูงขึ้นนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเมื่อวานไปแล้วห้าร้อยวันนี้ไปอีก
นะวันนี้ สี่หมื่นอ่าสี่หมื่นสองพันห้าร้อยจริงๆเนี่ยเอ่อเหมือนทองเนี่ยค่อยๆปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าการปรับขึ้นเรื่อยๆของเขาเนี่ยไม่ได้ปรับหลักสิบนะคะเขาปรับหลักร้อย
ค่ะ หลักร้อยอย่าใช้คำว่าค่อยๆ
ครึ่งพันอย่างเงี้ยค่ะ อ่า
ตื่นมาปั๊บราคาทอง
ค่ะเหมือนแนนเหมือนกันค่ะ เพราะว่า
ไม่อยากมาเหมือนกันแต่ไม่ได้ดีลไว้แล้วแล้วเป็นวันพิเศษด้วยซุปเปอร์จิวด้วย
ใช่ ใช่ และจำนวนนะคะ ก็แบบว่าจำกัดจริงๆค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าราคานี้เราทำได้จำนวนจำกัดจริงๆนะคะเพราะว่าคุณผู้ชมจะเห็นราคาทองณปัจจุบันเนาะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ช็อปวันนี้บอกเลยว่าคุ้มแบบว่าคุ้มคูณสองคูณสามไปเลยได้ความสวยงามความเป็น
อือหือ อืม
white gold ได้ราคาที่แบบว่าทองแบบครึ่งสลึงดีกว่า
ค่ะ
ทองครึ่งสลึงแต่ว่าลุคของทองเส้นนี้นะคะคุณผู้ชมช็อปเอ่อเหมือนกับว่าลุคประมาณทองห้าสิบสตางค์เลยนะคะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เส้นใหญ่ไม่หนาไม่บางไม่ติดผิวค่ะ แล้วก็มีความเป็นประกายดุจดั่งสร้อยทองฉาบเพชรนะคะ
อืม
คุณผู้ชมใส่แบบลุคสร้อยหลักหมื่นเลยนะคะ คือแต่ว่าจ่ายไม่ถึงหมื่นนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมที่น้องนางแบบใส่นะ หกพันห้าร้อย ที่มุก เก้าพันสองร้อย เนาะใช่ไหม หรือ เก้าพันห้าร้อย เก้าพันห้าร้อย
เก้าเก้าพันห้าค่ะ
อ่า เก้าพันห้าร้อย ที่น้องนางแบบนะคะ
ค่ะ
เขาเป็น white gold สิบแปด เค หกพันห้าร้อย
ค่ะ
บาท
ค่ะ
ส่วนของมุกก็เป็นสองกษัตริย์ เป็น yellow gold และ white gold นะคะ อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
หมดแล้วหมดเลยนะ
ของคุณของที่คุณมุกถืออยู่ก็เหลือแค่สี่เส้นเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนแรกเนี่ยสิบนะคะ
ใช่
ในโชว์เนี้ยหลุดไปแล้วหกนะคะ
ถูก
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือน้อยจริงๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะหมดภายในโชว์นี่แหละ
ใช่ คุณผู้ชมเพราะตอนนี้ใส่แน่น
นะคะ
ใส่แน่นมากนะคะคุณผู้ชมแล้วสวยทั้งสองเส้นอยากบอกว่าอยาก่ให้เห็นของจริงอิตาลีอิตาลีโกต้องเห็นของจริง
ใช่ค่ะ ใช จริง จริงๆต้องเชียร์ว่าซื้อสองเส้นเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าหนึ่งของตัวที่เป็น white gold นะคะ ที่เป็นทองลายถักสานเนี่ยก็หมดแล้วหมดเลย เพราะว่าเรานำเข้าเนี่ยเราไม่นำเข้าซ้ำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่เป็นลายป้องที่เป็น pink gold กับ white gold เนี่ยเราก็บอกเลยว่าหมดแล้วหมดเลยเหมือนกันนะคะ ราคานี้ทำไม่ได้แล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ถูกใจช็อปเลยไม่ต้องรอนะคะ เพราะว่าหมดแล้วก็ไม่มีแล้วนะคะ
ค่ะ
ในราคานี้ค่ะ
ถ้าคุณรอมันอาจจะไม่มีแล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะ คุณผู้ชมหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วค่ะ วันนี้กับอิตาลีโกของเราใส่แน่นตลอดทั้งรายการเลยสำหรับใครที่ได้ไปบอกเลยว่าคือความคุ้มค่านะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ ราคาสุดพิเศษเลย เส้นนี้ เก้าพันห้าร้อย บาท สองกษัตริย์แบบ pink gold และ white gold เส้นนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หกพันห้าร้อย บาท เส้นนี้เหมือนตั้งราคาผิด
สองเส้นนะคะ บอกเลยคุณผู้ชมจ่ายเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
อ่า
ใช่ไหมหนึ่งหนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ
ราคาพิเศษมากๆนะคะ
อ่าหนึ่งหมื่นหกพันบาทค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจ
อ่า
รีบมาช็อปไป เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าอาจจะแบบไม่ได้กลับมาอีกแล้วเอากุชชี่กุชชี่กุชชี่
หนึ่งหมื่นหกพันบาทแล้วก็กุชชี่นี่ก็พลาดไม่ได้นะคะ ทั้งปกติเนี่ยจะมาแค่สี yellow gold เท่านั้น แต่วันนี้มี white gold นำมาฝาก แล้วก็เป็นลาย high brand high-end นะคะ ที่คุณผู้ชมช็อปได้ราคาแค่ สองหมื่นเก้าร้อย ถือว่าเป็นราคาพิเศษ แล้วก็ลุกนะคะ ประมาณทอง สอง บาทค่ะ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คือเอาง่ายๆวันนี้ขออนุญาตเอามือตัวเองเป็นถาดแดง ที่เวลาเราไปตามร้านทองเนาะเขาจะมีถาดแดงอยู่แล้วเราก็แบบไปจิ้มเลือกอ่ะอันนี้สองบาทมีลายอะไรบ้าง
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ อ่า
แต่ราคาไม่เท่ากันนะ
ค่ะ
แต่น้ำหนักสองบาทเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ของเราคือราคาสุดพิเศษเลยสร้อยข้อมือมีฝากกันสามเส้นนะคะ มีเส้นนี้เส้นนี้แล้วก็มี yellow gold อีก เส้นหนึ่งลายเดียวกันในราคาพิเศษสร้อยคอสวยๆมาฝากกัน
Yellow gold อีกเส้นหนึ่ง ค่ะ
เพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้ฝากช้อปปิ้งชั่วโมงนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะยังคงช็อปกันได้ต่ออย่างแรกขอบพระคุณคุณแนนมากๆนะคะที่นำสิ่งดีๆมาฝากกันในราคาพิเศษแต่อย่างที่บอกเราอยากเพิ่มแต่คุณแนนไม่เพิ่มแล้วราคานี้สำหรับชั่วโมงนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณมุก ใช่ ค่ะใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถูกกว่าในทีวี ต้อง Super Star Value Life ช็อปสินค้าราคาถูกกว่า Super Star Value ในทีวี ได้ใน YouTube และ Facebook มาเวลเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท มิสเตอร์ทรีเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท ดีล่าเพียง สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า กรกฎาคมนี้ เที่ยงถึงบ่ายสาม พลาดแล้วพลาดเลย